สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะ แล้วก็วันนี้ผมอยู่กับสมาร์ทโฟนตัวท็อปจาก HUAWEI นะครับ HUAWEI P สามสิบ Pro นะฮะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้ว ผมได้ทำคลิปแกะกล่องไปนะครับ ก็ครบหนึ่งสัปดาห์พอดีแหละที่ผมได้ทดลองใช้เจ้า P สามสิบ Pro มานะครับ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวแบบเล่าสู่กันฟังนะ ว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะฮะ ที่เขาบอกว่ากล้องถ่ายภาพมันดีนักดีหนาเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วไอ้ระบบการซูมของมันเนี่ยสุดท้ายพอไปใช้งานจริงๆแล้วมันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมรีวิวกันเลย หลังจากที่ผมได้ลองใช้กล้องของ HUAWEI P สามสิบ Pro มานะครับก็พอจะสรุปจุดเด่นของกล้องสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ได้ประมาณ ห้า ข้อนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับ P สามสิบ Pro เนี่ยนะฮะมันสามารถเก็บรายละเอียดของภาพได้ในทุกระยะที่มันถ่ายนะครับตั้งแต่ระยะ สิบหก ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรเนี่ยนะครับทุกอย่างออกมาคมชัดหมดเลยนะครับข้อที่สองการถ่ายกลางคืนของมันทำได้ดีขึ้นมากดีกว่าเดิมในรุ่น พี ยี่สิบ Pro และผมว่ามันทำได้ดีกว่า Mate ยี่สิบ Pro ด้วยซ้ำไปนะครับข้อที่สามนะครับก็คือเรื่องของระบบโฟกัสนะครับการจับโฟกัสของ P สามสิบ Pro นั้นรวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากๆนะครับข้อที่สี่เป็นเรื่องของระยะการซูมที่มันสามารถใช้งานได้จริงนะครับระยะตั้งแต่ที่ผมบอกไปนะ สิบหก มิลถึง สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรเนี่ยนะครับมันสามารถใช้งานได้จริงๆเลยก็คือเอาไฟล์ภาพเนี่ยมาใช้งานได้เลยไม่มีปัญหาเรื่องภาพแตกหรือว่า noise หรืออะไรเลยนะครับแล้วก็เวลาที่มันถ่ายเนี่ยต่อให้มือเราถือมือเดียวก็ยังถ่ายได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือการเก็บระยะระหว่างวัตถุได้อย่างแม่นยำนะครับให้ bokeh ที่สมจริงเป็นธรรมชาติมากๆนะครับระดับของ bokeh ในกล้องของ P สามสิบ Pro เนี่ยเป็น bokeh แบบเรียงเป็น layer ไล่ๆๆไปเลยนะครับไม่ได้เป็นการเบลอแบบระยะตัวแบบกับฉากเท่านั้นนะครับสำหรับกล้องหลังของ HUAWEI P สามสิบ Pro นะครับมันจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวนะครับเป็น Leica Quad Camera กล้องตัวบนสุดนะครับตัวนี้จะเป็นกล้องความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ f-stop อยู่ที่ สองจุดสอง เป็นกล้องเลนส์ Super Wide Angle นะครับก็คือกล้องเลนส์มุมกว้างนะครับส่วนกล้องตัวที่สองเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์หลักนะครับเซ็นเซอร์หลักความละเอียด สี่สิบ ล้านพิกเซล f-stop อยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะครับตัวนี้มีการสั่น โอ ไอ เอส ติดมาให้ด้วยนะครับส่วนกล้องตัวล่างนี้หน้าตาจะแปลกๆหน่อยมันจะดูลึกๆนะครับมันเป็นกล้อง telephoto ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ f-stop อยู่ที่ สามจุดสี่ การวางชิ้นเลนส์ของกล้องตัวนี้ใช้การวางชิ้นเลนส์แบบกล้อง periscope นะครับเพื่อให้มันได้ระยะการซูมที่มากขึ้นในขณะที่มันยังเป็นสมาร์ทโฟนเหมือนเดิมไม่ได้แบบว่ามีเลนส์ยื่นออกมานะ ก็คือหลักการคล้ายๆกับเรือดำน้ำกล้องเรือดำน้ำนั่นเองนะครับตัวนี้มีมี โอ ไอ เอส กันสั่นเช่นเดียวกันส่วนกล้องตัวที่สี่นะฮะหลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะไหนบอกว่าเป็น Leica Quad Camera ใช่ไหมแต่ทำไมถึงมีแค่ในหนึ่ง สอง สามและสี่อยู่ไหนใช่ไหมครับ กล้องตัวที่สี่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกล้อง รูเล็กๆตรงนี้นะฮะมันเป็นกล้อง ที โอ เอฟ หรือว่ากล้อง ToF Camera นะครับตัวนี้ สร้างขึ้นมาเพื่อทำให้มันได้ bokeh ที่สมจริงมากขึ้นเพราะว่ากล้องตัวนี้จะไปทำหน้าที่ในการวัดระยะของวัตถุให้มันแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนระบบโฟกัสนะอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวนี้มันโฟกัสได้อย่างรวดเร็วทันใจเนี่ยนะครับระบบโฟกัสของ HUAWEI P สามสิบ Pro นะครับก็ให้มาอย่างครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Phase Detection นะครับ มีระบบ Contrast Focus นะครับ แล้วก็มีระบบอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น Laser Auto Focus ก็ยังคงใส่มาให้อยู่นะครับ นอกจากการมีการสั่น โอ ไอ เอส แล้วนะครับ HUAWEI ยังใส่ เอ ไอ เอส ก็คือ HUAWEI เอ ไอ Image Stabilization นะครับ เข้ามาทำงานร่วมกันกับ โอ ไอ เอส ด้วยนะครับ นี่ทำให้เวลาที่มันซูมภาพหรือว่าเวลาที่มันถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้ความนิ่งที่มากกว่าเดิมนั่นเอง ส่วนตัวหนังสือ Leica ที่อยู่ข้างล่างกล้องเนี่ยนะครับ มันก็มีความหมายของมันนะ ก็คือมันจะมีคำว่า Vario Summilux ขีด H นะครับ แล้วก็เป็น หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหก ถึง สามจุดสี่ นะฮะ แล้วก็มี slash สิบหกขีดหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ เอส พี เอช นะครับ มันมีความหมายทั้งหมดเลยนะครับ มันก็คือเป็นเลนส์ของ Leica นะฮะ เลนส์ Summilux ขีด H เนี่ยก็คือเป็นเลนส์ Summilux เป็นคลาสหนึ่งของเลนส์ Leica อยู่แล้ว ขีด H เนี่ยก็คือ for HUAWEI นะครับ ผลิตให้ HUAWEI เท่านั้นนะครับ แล้วก็ไอ้หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหก ถึง สามจุดสี่ ก็เป็นค่า f-stop นั่นเองนะครับ ที่ตัวกว้างสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดหก แล้วก็แคบสุดอยู่ที่ สามจุดสี่ ก็คือกล้อง telephoto นะครับ สิบหกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นเรื่องของระยะนะครับ ระยะกว้างสุดอยู่ที่ สิบหก มิลลิเมตร แล้วก็ tele สุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรนั่นเอง เรื่องกล้องของ HUAWEI P สามสิบ Pro เนี่ยนะครับที่หลายๆคนเขาแบบโอ้โหบอกว่ามันสุดยอดมากคือเรื่องของการซูมใช่ไหมตัวนี้เนี่ยนะครับมันสามารถซูมได้ที่ระยะหวังผลเนี่ยเป็น สิบ เท่า hybrid zoom นะครับก็ประมาณระยะ สองร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับเพราะว่า optical มันซูมได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรใช่ไหมห้าเท่า ผมไปถ่ายรูปมานะครับเป็นรูปกลางคืนนะฮะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นเหมือนกับว่าช่องคิดเงินของโทเวนะครับตรงตรงแถวๆดินแดงนะฮะก็ดูชัดดีใช่ไหมครับแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับผมไม่ได้ถ่ายจากโทเวตรงนั้นนะฮะผมถ่ายจากตึกที่หอการค้านะครับที่อยู่คนละฝั่งของถนนด้วยซ้ำไปนะครับ ตามรูปนี้นะฮะ รูปนี้เป็นการถ่ายที่ระยะหนึ่งเท่าส่วนไอ้รูปของโทเวเนี่ยที่เป็นที่เป็นช่องทางคิดเงินเนี่ยนะครับเราถ่ายที่ระยะสิบเท่านะครับสำคัญคือถ่ายตอนกลางคืนแล้วมันก็ได้ความคมชัดในระดับที่สามารถใช้งานได้จริงๆจะเห็นว่าตัวหนังสือของด่านเอยอะไรเอยเนี่ยนะครับคมชัดนะฮะแล้วก็เรื่องของ noise เรื่องอะไรถือว่าน้อยมากถ้าเทียบกับสภาพแวดล้อมแสงณณชั่วโมงนั้นนะครับที่เป็นช่วงเวลาประมาณสักสี่ทุ่มได้นะครับการเก็บฟงเก็บไฟการเก็บแสงการชดเชยแสงของ พี สามสิบ Pro นี่คือแบบทำได้ดีมากๆเลยโดยที่ภาพนี้เราไม่ได้ทำการแต่งภาพเลยนะครับก็คือถ่ายมาจบตั้งแต่หลังกล้องแล้วก็เอามาขึ้นให้เพื่อนๆดูเลยนะครับทีนี้ก็มีอีกรูปหนึ่งนะฮะที่มันแสดงการซูมได้น่าสนใจมากๆนะครับก็คือ อันนี้เป็นรูปจากตึกเดิมเลยแต่ว่าเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเราถ่ายลงมาที่ตัวหัวจ่ายน้ำมันนะครับอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเบลอนะฮะมันต้องเบลอแล้วแหละเพราะมันเป็นการใช้ความสามารถของ digital zoom นะครับห้าสิบเท่านะครับห้าสิบเท่าของ digital zoom เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับก็จะเห็นว่าเออมันอาจจะดูภาพแตกนะต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นภาพถ่ายตอนกลางคืนนะครับถ้าเป็นตอนกลางวันอ่ะคุณภาพของหรือว่าคุณภาพมันจะดีกว่านี้ทีนี้ผมจะให้ดูที่ระยะสิบเท่านะครับก็สิบเท่าก็จะประมาณนี้ก็จะเห็นหัวจ่ายเราไม่ชัดมาก แต่จุดที่เราถ่ายรูปนี้จริงๆนะครับอยู่บนตึกเดิมอย่างที่บอกไปนะฮะแล้วก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเราซูมภาพคือเอางี้ดีกว่า เพื่อนๆมองภาพที่เราถ่ายจากเลนส์ระยะหนึ่งเท่าเนี่ยอาจจะแทบมองไม่เห็นด้วยซ้ำว่าไอหัวจ่ายน้ำมันอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะให้คนตัดต่อเขาวงไว้ให้แล้วกันว่าหัวจ่ายน้ำมันมันอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เราซูมไปที่สิบเท่าประมาณนี้แล้วก็ซูมห้าสิบเท่าได้ประมาณนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าให้คุณภาพที่น่าพอใจมากๆเลยนะฮะในการถ่ายภาพซูม ส่วนวิธีการซูมภาพนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับมันอยู่ที่โหมดหลักเนี่ยนะฮะโหมดรูปภาพเนี่ยปกติมันจะเป็น หนึ่งเอ็กซ์ ก็คือหนึ่งเท่าใช่ไหมครับกดข้างบนจะเป็นห้าเท่านะครับกดข้างบนอีกทีนึงก็จะเป็นสิบเท่าอันนี้ระยะสองร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรแล้วแต่ว่าถ้าดูจากในในตัว demo ของเราเนี่ยก็จะเห็นว่าเออมันมีความสั่นนิดนึงแต่พอหลังจากที่ เอ ไอ เขาสามารถล็อกภาพได้แล้วเนี่ยภาพก็จะนิ่งทันทีเพราะว่าตัวนี้นอกจากจะใช้ เอ ไอ มาช่วยในการกันสั่นแล้วมันยังมี โอ ไอ เอส อยู่ที่ฮาร์ดแวร์ด้วยนะครับทำให้การถ่ายภาพที่ระยะ สิบเอ็กซ์ เนี่ยนิ่งเลยแต่ถ้าเกิดใครอยากจะซูมไปต่ออีกมันก็ไปต่อดีนะครับก็คือเลื่อนขึ้นไปนะฮะมันก็จะไล่ระดับการซูมไปเรื่อยจนสูงสุดที่ห้าสิบเท่าแต่ว่าพอเป็นการซูมที่ห้าสิบเท่าเนี่ยนะครับมันก็จะต้องแลกมากับความสั่นไหวนิดนึงนะฮะอาจจะแบบว่าต้องเกร็งๆมือหน่อยเพื่อจะถ่ายให้มันได้พอดีนะครับ ในส่วนของการถ่ายภาพกลางคืนนะครับหรือว่าการถ่ายภาพที่แสงน้อยเนี่ยนะครับ พี สามสิบ Pro ก็ถูกอัปเกรดการถ่ายภาพในที่แสงน้อยให้มันดีขึ้นไปอีกนะครับหนึ่งก็คือเขาเปลี่ยนกระบวนการของเซ็นเซอร์ใหม่หมดเลยนะครับเปลี่ยนฟิลเตอร์ของเซ็นเซอร์ใหม่จากเซ็นเซอร์ที่มันเก็บแสงแบบ อาร์ จี จี บี ก็คือเก็บสีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินใช่ไหมครับมันเปลี่ยนใหม่เป็น อาร์ วาย วาย บี ก็คือไปเก็บสีเหลืองแทนเนี่ยนะครับตัวฟิลเตอร์ที่เป็นสีเหลืองเนี่ยมันทำให้สามารถรับแสงได้มากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อรวมกับตัวขนาดเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่ถึง หนึ่งทับ หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วแล้วก็ตัวรูรับแสงของเลนส์หลักที่มีรูรับแสงกว้างถึง เอฟ หนึ่งจุดหก เนี่ยนะครับทำให้การถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยแม้จะไม่ได้ใช้โหมด Night มันก็ทำได้สว่างมากกว่าเดิมแล้วนะครับแล้วพอมาใช้โหมด Night เนี่ยก็เลยทำให้มันถ่ายภาพกลางคืนได้สว่างมากยิ่งขึ้นนะครับในตัวโหมด Night เนี่ยก็เหมือนกับ พี ยี่สิบ Pro เลยก็คือไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องแล้วนะครับมันใช้ เอ ไอ ในการช่วยประมวลผลนะเวลาถ่ายก็คือกดโหมด Night เนี่ยเรากดถ่ายไปใช่ไหมครับแล้วตัวกล้องมันก็จะทำการเคาน์เตอร์นับเวลาถอยหลังนะครับก็จะถอยหลังประมาณสักห้าวินาทีก็จะได้ภาพที่มันคมชัดได้รายละเอียดเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ทำให้ พี สามสิบ Pro เนี่ยมันถ่ายกลางคืนได้ดีมากๆรวมถึงค่า ไอ เอส โอ นะครับที่ตัวนี้คือฮามาก ไอ เอส โอ ของ HUAWEI P สามสิบ Pro เนี่ยนะครับมันสามารถดันได้สูงถึง สี่แสนเก้าพันหกร้อย นะครับก็ สูงกว่าพวกกล้อง ดี เอส แอล อาร์ บางตัวด้วยซ้ำไปนะฮะผลก็คือ ไอ เอส โอ ขนาด สี่แสนเก้าพันหกร้อย เนี่ยนะมันถ่ายภาพในที่ที่แทบจะไม่มีแสงเนี่ยประมาณ ห้า ลักซ์เนี่ยนะครับให้มันสว่างได้เลยแต่ถ้าถามว่าส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าฟีเจอร์ไหนของกล้อง พี สามสิบ Pro ที่ว้าวที่สุดใช่ไหมครับส่วนตัวผมนะว้าวกับความสามารถ bokeh ของมันมากครับการถ่าย bokeh ของ พี สามสิบ Pro เนี่ยนะครับมันถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะ bokeh ของมันเนี่ย ผมเชื่อว่ายังไม่มีสมาร์ทโฟนรุ่นไหนทำได้เนียนขนาดนี้นะต่อให้แบบ Google Pixel ที่บอกว่าทำ bokeh ลายหลังได้เนียนมากก็ไม่สู้ P สามสิบ Pro นะครับด้วยการที่เขาเลือกใส่กล้อง ToF เนี่ยกล้อง ToF Camera เนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่เป็นเจ้าแรกนะ แต่ว่าพอใส่มาปุ๊บเราจะเห็นความแตกต่างของการมีกล้อง ToF กับไม่มีกล้อง ToF เลยนะฮะอย่างภาพที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยนะฮะเป็นภาพตอนกลางคืน ผมโฟกัสอยู่ที่ตัวหลอดไฟ แอล อี ดี เพื่อนๆจะสังเกตว่าความเบลอของไฟ แอล อี ดี เนี่ยมันเบลอเป็น layer คือผมพยายามถ่ายให้เห็นระยะความเบลอจากด้านข้างนะ เพราะว่าถ้าการถ่ายมุมระนาบเนี่ยมันเบลอไม่ยากพอใช่ไหมเราก็ถ่ายด้านข้างให้มันให้เห็นไว้ว่า มันมีความไกลระหว่างจุดข้างหน้าไฟข้างหน้าสุดกับจุดที่อยู่ข้างหลังสุด จะเห็นว่าการเบลอของ P สามสิบ Pro เนี่ยนะฮะมันเป็นการเบลอแบบ multi-layer คือมันเอา คือมันใช้กล้อง ToF ในการวัดระยะของของวัตถุข้างหน้า กับฉากข้างหลังว่ามีความลึกประมาณเท่าไหร่ จากนั้นมันก็ค่อยๆไล่ระดับความเบลอ จะเห็นว่าไฟดวงที่สองที่สามเนี่ย อาจจะเบลอไม่มาก พอไปถึงตัวข้างหลังอาจจะเบลอตามระยะเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันดีมากเวลาที่เราไปถ่ายคนถ่ายแบบถ่ายหญิงถ่ายอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งในงานเปิดตัวของไอ้เจ้า P สามสิบ Pro เนี่ยเขาก็จัดให้หนำใจเลยจริงๆนะฮะ มีแบบว่าพริตตี้สวยๆอยู่ใน station ของ โหมด bokeh ผมก็ไปถ่ายมาสั้นมันมือจริงๆนะฮะ ก็จะได้เห็นว่าเนี่ยตัวรูปตรงกลาง ไม่ว่าจะเป็นรูปที่เป็นถ่ายมุมระนาบเนี่ย ก็จะเห็นว่าไอ้ตัว เกล็ดหิมะข้างหลังที่เขาตั้งไว้เป็น prop เนี่ยนะครับ มันค่อยๆละลายออกไป แล้วก็ไม่ได้ละลายเหมือนกันหมด คือกล้องสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่เวลามันถ่าย bokeh เนี่ยนะครับ มันจะใช้วิธีการถ่ายแบบฉาก กับตัวแบบแยกกัน กล้องตัวที่สองจะเก็บฉาก กล้องตัวแรกจะเก็บตัวแบบ แล้วก็เอามาผสมกัน แล้วก็ละลายฉากหลัง เพราะฉะนั้นวิธีการเบลอของมันก็จะเป็นแค่ระยะเดียวใช่ไหมครับ แต่ว่าของ P สามสิบ Pro เนี่ย อย่างที่เห็นนะฮะ รูปเนี้ย เวลาที่เราถ่ายไปเนี่ยตัวแบบอะชัดแน่นอนใช่ ส่วนไอ้ฉากข้างหลังเนี่ยมันค่อยๆไล่ระยะความเบลอไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ผมลองทั้งแบบถ่ายตรง ทั้งแบบถ่ายด้านข้าง รวมถึงไปลองข้างนอกเองนะ ลองถ่ายตัวเองก็รู้สึกว่า bokeh แล้วก็ระยะการเบลอของเจ้า P สามสิบ Pro เนี่ยนะฮะ มันให้ความใกล้เคียงกับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ มากๆ แล้วก็ผมไม่คิดว่าณตอนนี้จะมีสมาร์ทโฟนรุ่นไหนสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ส่วนโหมดอื่นๆนะครับที่ P สามสิบ Pro เขามีก็จะยกมาจากรุ่นก่อนๆนะครับ อย่างเช่นโหมด auto ที่มี เอ ไอ เข้ามาช่วยในการถ่ายภาพก็มีนะครับ แล้วก็โหมด Pro ที่สามารถปรับการตั้งค่าได้ละเอียดมากๆ ก็ยังคงมีให้อยู่เหมือนกัน รวมถึงพวกโหมดการถ่ายไฟต่างๆ ที่ต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันอัปเกรดให้สามารถถ่ายน้ำตกได้แล้วด้วย แต่น่าเสียดายที่ว่าซอฟต์แวร์ของ P สามสิบ Pro เครื่องที่ส่งมาให้ผมเนี่ยมันยังไม่ใช่เวอร์ชันที่ใหม่ล่าสุด หรือว่าไม่ใช่เวอร์ชันที่จะขายพร้อมเครื่องขายจริง คือต้องบอกก่อนว่า P สามสิบ Pro เนี่ยมันจะเริ่มขายหน้าร้านวันที่ สิบ นะครับ เพราะผมคิดว่าตัวเฟิร์มแวร์มันน่าจะสมบูรณ์ในช่วงนั้นนะมันก็จะมีโหมดอื่นๆที่ผมไม่ได้ test เช่น Dual View Video อะไรพวกนี้นะครับ ก็ เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าเสียดายเช่นเดียวกัน มาถึงกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าของ P สามสิบ Pro เนี่ยก็มีความละเอียดสูงกว่ารุ่นเดิมนะครับ เป็นกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ สองจุดศูนย์ ตัวนี้นะฮะต้องบอกว่า HUAWEI ไปทำการบ้านมาใหม่หลังจากที่มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างเสียงบ่นนะครับบอกว่าเฮ้ย HUAWEI เนี่ยกล้องหลังดีแล้วแต่กล้องหน้ามันยังแบบไม่ถึงเลย ก็ไปปรับปรุงมาใหม่นะฮะกล้องหน้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับฟีเจอร์ เอ ไอ เอช ดี อาร์ Plus นะครับทำให้มันสามารถแบบถ่ายภาพย้อนทรงย้อนแสงแบบเซลฟี่ย้อนแสงเงี้ยสบายเลยมันขุดรายละเอียดขึ้นมาครบหมดนะฮะส่วนโหมด Portrait เอยโหมด Beauty ก็ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการประมวลผลนะฮะคุณภาพโดยรวมเนี่ยสำหรับผมก็รู้สึกว่าถ้าเทียบกับตัวก่อนนะดีขึ้นแต่ถามว่าดีที่สุดหรือยังตรงนี้ตอบได้ว่ายังไม่ดีที่สุดนะครับยังมีหลายๆจุดที่ผมคิดว่า HUAWEI คุณต้องไปปรับปรุงใหม่ในส่วนของกล้องหน้าอย่างเช่นเรื่องของ bokeh การเบลออย่างเงี้ยคือกล้องหลังใน bokeh มันแม่นยำมันมันเบลอได้สวยมากแต่ว่ากล้องหน้ายังคงแบบว่ามีอาการ มึนๆบ้างเวลาที่แบบถ่ายระหว่างแขนก็จะเห็นแบบตรงช่องระหว่างแขนไม่เบลอเพราะมันไม่ได้ใส่กล้อง ที โอ เอฟ เข้ามาช่วยในการวัดระยะนั่นเองนะครับพูดถึงเรื่องภาพนิ่งไปแล้วนะครับก็ต้องมาพูดถึงเรื่องวิดีโอกันต่อนะครับ P สามสิบ Pro เนี่ยมันสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียดสูงสุด โฟร์ เค ยู เอช ดี นะครับ สามสิบ เฟรมนะฮะส่วน Full เอช ดี ก็ได้ทั้ง Full เอช ดี Full เอช ดี Plus เต็มหน้าจอแล้วก็ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับแล้วก็สิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาจากวิดีโอรุ่นก่อนๆของ HUAWEI เนี่ยก็คือ หนึ่ง ระบบการสั่นที่ดีมากขึ้นจากการใช้ โอ ไอ เอส บวก เอ เอส นะครับทำให้ภาพมันนิ่งมากขึ้น สอง คือวิดีโอ Low Light นะครับหรือว่าการถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยเนี่ยนะครับมันสามารถเร่งความสว่างของตัววิดีโอได้ทันทีทันควันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งมากๆนอกจากนี้ยังสามารถซูมระหว่างถ่ายวิดีโอได้อีกนะฮะมันซูมได้ทั้งหมด สิบห้า เท่านะครับเวลาที่เราซูมถ่ายวิดีโอสมมติเราถ่ายวิดีโอไปเนี่ยอยากจะซูมไปตรงนั้นตรงนี้ก็คือกดซูมได้เลยนะครับมันซูมระหว่างอัดวิดีโอได้ด้วยนะครับแล้วก็ความ smooth ถือว่าใช้ได้เลยนะแล้วก็นอกจากฟีเจอร์ที่อัปเกรดมาแล้วนะครับในส่วนของฟีเจอร์เดิมๆที่เคยมีในรุ่นก่อนๆอย่างเช่นพวก เอ ไอ วิดีโอที่มันสามารถปรับแต่งสีดูดสีอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้ใน พี สามสิบ Pro เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าจะมีข้อจำกัดเล็กน้อยตรงที่ว่าพวกฟีเจอร์ต่างๆพวกนี้นะครับมันทำงานได้เต็มที่ที่วิดีโอความละเอียด Full เอช ดี เท่านั้นเพราะว่าตัวซอฟต์แวร์มันจะระบุมาเลยว่าไม่สามารถใช้งานบน โฟร์ เค ได้ไม่สามารถใช้งานบน frame rate หกสิบ เฟรมได้นะครับ ในส่วนของการดีไซน์นะครับ HUAWEI P สามสิบ Pro นะฮะในไทยขายด้วยกันทั้งหมดแค่สี่สีนะครับปกติมันเปิดตัวห้าสีใช่ไหมไทยเราขายแค่สี่นะครับสีที่หนึ่งก็คือสีนี้ Aurora เครื่องรีวิวที่ผมกำลังถืออยู่นะครับสีที่สองเป็น Breathing Crystal นะครับเป็นสีใหม่เหมือนกันเขาบอกว่าสีนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกลือท้องฟ้าแล้วก็ทะเลนะครับสีที่สามเป็นสี Amber Sunlight นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากกาพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าสีมันจะเป็นออกส้มๆหน่อยแล้วก็สีสุดท้ายเป็นสี Black นะครับเป็นแบบสีคลาสสิกนะครับเรียบๆง่ายๆดูดุดันนะครับทีเนี้ยไอ้ที่มันขายล็อตแรกเนี่ยนะครับจะมีแค่สามสีเท่านั้นก็คือ Aurora ตัวนี้ Breathing Crystal แล้วก็สีดำนะครับส่วน Amber Sunrise เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเว้นช่วงไปอีกสักเดือนถึงสองเดือนอาจจะเข้ามาทีหลังนะครับใครที่รอตัวสี Amber Sunrise อยู่ก็อดใจรอหน่อยนะครับ ในส่วนของการดีไซน์นะฮะก็ ตัวนี้ พี สามสิบ Pro มันจะแตกต่างจาก พี สามสิบ ตรงที่ว่ามันเป็นกระจกโค้งทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับนี่มันจะเป็น curve ทั้งคู่ ตัวขอบด้านบนนะครับ Diamond Cut มาอย่างดีแล้วก็ดูแบบว่าพรีเมียมสุดๆเลยนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆก็อยู่ข้างล่างนะครับ P สามสิบ Pro เนี่ยนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อข้างล่างของเขาเนี่ยจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะฮะ ตัวนี้รองรับโหมดคอมพิวเตอร์ด้วยนะ ก็คือ พี ซี Mode นะฮะ แล้วก็มีถาดใส่ซิม เป็นถาดใส่ซิมแบบ Dual Slot นะครับ แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับ Hybrid SIM มากกว่า เพราะว่ามันจะรองรับ Nano SIM ทั้งสองซิมก็ได้ หรือใช้ซิมหนึ่งกับซิมสองที่เปลี่ยนเป็นการ์ดของ HUAWEI เขา Nano เอส ดี card นะครับ รองรับ Nano เอส ดี card ในการเพิ่มความจุด้วย ข้างๆมีลำโพงนะครับ ลำโพงหลักของตัวเครื่อง น่าเสียดายที่ลำโพงหลักของ พี สามสิบ เนี่ยมีแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวคือลำโพงข้างล่างเท่านั้น ลำโพงหลักที่แบบใช้ในการเล่นเพลงเล่นเสียงเล่นเวลาดูหนังแล้วเสียงมันออกก็จะออกทางลำโพงด้านล่างนะครับ มาดูด้านบนเนี่ย นอกจากด้านบนที่มี notch screen เล็กๆ ใส่กล้อง สามสิบสอง ล้านพิกเซลไปเนี่ยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ จะไม่เห็นลำโพงสำหรับสนทนาโทรศัพท์นะครับ ก็มันไม่มีฮะ มันไม่มีสาเหตุที่ พี สามสิบ Pro เนี่ยไม่มีลำโพงสำหรับสนทนาโทรศัพท์ เพราะว่า HUAWEI เนี่ยฝังไอ้เจ้าลำโพงไว้ใต้หน้าจอนะครับ มันจะเป็นการสั่นสะเทือนสั่นเสียงออกมาแทน ผมลองคุยโทรศัพท์และ ให้ทางฝั่งนู้นเขาพูดมาก็ได้ยินเสียงที่คมชัดไม่ต่างจากการมีลำโพงเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับ ในแง่ของเสียงที่บางคนอาจจะกลัวว่าเฮ้ยไม่มีลำโพงของตัวเครื่องเวลาแนบหูเนี่ยเวลาที่เสียงมันออกมาคนอื่นได้ยินหรือเปล่าก็ไม่ได้ยินนะครับ คนข้างๆก็ยังคงไม่ได้ยินเวลาเราคุยโทรศัพท์ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ HUAWEI พยายามทำเพื่อให้พื้นที่หน้าจอเนี่ยมันมีมากที่สุดนะครับ เพราะว่าเนี่ยติ่งมันมีติ่งหน้าจอแค่นิดเดียวเอง ส่วนพื้นที่ด้านบนของตัวเครื่อง พี สามสิบ Pro นะฮะก็จะมีไมค์ตัดเสียงตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์อินฟราเรดนะครับสำหรับใช้ในการเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองนะครับสำหรับหน้าจอของ HUAWEI P สามสิบ Pro นะครับ อย่างที่ได้บอกไปแล้วเนาะว่ามันมี notch screen เล็กๆ เป็น water drop อยู่ตรงด้านบนนะฮะ หน้าจอเนี่ยมีขนาด หกจุดสี่เจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus นะครับ หน้าจอเป็นจอแบบ โอ แอล อี ดี ขอบเขตสีเนี่ยเป็น ดี ซี ไอ พี สาม แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือแสดงขอบเขตสีได้ดีมากๆ รองรับ เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับ ตัวนี้ไปดู Netflix ดูอะไรสบายเลย เพราะว่า ดี อาร์ เอ็ม ของเขาเนี่ยเป็น แอล หนึ่ง นะฮะ ดู Netflix แบบ เอช ดี ได้ รวมถึงการใช้งานโซเชียลต่างๆ ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าขนาดหน้าจอที่มันใหญ่เนาะ แล้วก็ค่อนข้างเต็มจอบวกกับขนาดตัวเครื่องที่ผมรู้สึกว่ามันเข้ามือนะฮะ เวลาถือมือเดียวใช้มือเดียวปัดซ้ายปัดขวาสามารถทำได้นะครับ ไม่เป็นปัญหาเลย HUAWEI P สามสิบ Pro นะครับ มาพร้อมกับชิปประมวลผล Kirin เก้าแปดศูนย์ นะครับ บวก แรม แปด กิกะไบต์ แล้วก็ความจุในตัวเนี่ยมีแค่รุ่นเดียวคือ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ สามารถเพิ่ม Nano เอส ดี card ได้อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะ ในด้านของประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยนะครับ ชิปตัวนี้นะฮะมันถูกใช้มาใน Mate ยี่สิบ Pro ก่อนหน้านี้ใช่ไหมผมก็ทดสอบไปแล้วแหละ มันสามารถเล่นเกมก็ได้นะครับ เล่นโซเชียลก็ลื่น การสลับแอป การลงแอปพลิเคชันอะไรไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ ส่วนการเล่นเกมเนี่ยผมลองทดสอบเล่นพวกเกมอย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยก็ก็เล่นได้อย่างลื่นดี แล้วก็รวมถึง Pokemon Go นะฮะ มีบางคนเขาก็สอบถามมาว่า จี พี เอส มันแม่นหรือเปล่า ก็ จี พี เอส ค่อนข้างแม่นยำในระดับหนึ่งเลยนะครับ การเล่น Pokemon Go ก็ไปยืนใต้ยิมก็ได้ก็ได้จับโปเกมอนทันที ไม่ต้องแบบเดินหาสัญญาณแต่อย่างใดนะครับรวมถึงการเล่นเกมอื่นๆด้วยนะ ไม่ใช่แค่ อาร์ โอ วี นะครับ เล่น พับ จี Mobile ก็เล่นได้นะครับ ไปเล่นเกมแบบเกมใหม่ๆ พวก La Pace พวก Free Fire พวกอะไรพวกนี้ก็เล่นได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าใช่ปัญหาของ P สามสิบ Pro นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ของ HUAWEI P สามสิบ Pro นะครับ ตัวนี้ใส่แบตเตอรี่มาให้สูงถึง สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์นะฮะ ก็ใช้งานกันอย่างยาวนานบวกกับชิป Kirin เก้าแปดศูนย์ ที่มันเป็นชิปแบบ เจ็ด นาโนเมตรแล้วนะครับ มันกินพลังงานน้อยอยู่แล้ว การใช้งานเนี่ยผมลองใช้มาแล้วนะครับ ประมาณคือเอางี้ดีกว่า ถ้าใช้งานทั่วไปแบบหยิบขึ้นมาถ่ายลงถ่ายรูปเนี่ยผมว่า สอง วันสบายๆอะแต่ถ้าเล่นเกมด้วยเนี่ยอาจจะอยู่สักประมาณวันหนึ่งคือแบบเล่นเกมด้วยนี่คือเล่น อาร์ โอ วี ต่อกันหลายๆเกมนะครับ ก็แบตอยู่ประมาณ หนึ่ง วัน ส่วนเรื่องการชาร์จนะฮะ ตัวนี้รองรับการชาร์จแบบมีสายสูงสุดที่ Super Charge สี่สิบ วัตต์นะครับ ใช้เวลาชาร์จเร็วมากๆนะฮะ ใช้เวลาชาร์จไม่ถึง สอง ชั่วโมง ประมาณชั่วโมงนิดๆนะฮะ ผมเคยทดสอบกับ Mate ยี่สิบ Pro ไว้ ตัวนี้ชาร์จได้เร็วพอๆกัน สำหรับการชาร์จไร้สายนะครับ ตัวนี้รองรับชาร์จไร้สายที่ สิบห้า วัตต์นะครับ เป็นแบบ Wireless Quick Charge นะฮะ ก็อันนี้ต้องไปหาซื้อตัวแท่นชาร์จเพิ่มเอง HUAWEI เขามีจำหน่ายอยู่ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มันไม่ได้แถมมาเหมือนอะแดปเตอร์ Super Charge สี่สิบ วัตต์ที่อยู่ให้ในกล่องเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือ Reverse Charging นะครับ ก็คือการชาร์จจากโดยการที่เอาตัว พี สามสิบ Pro เนี่ยเป็นแท่นชาร์จเองนะครับ มันสามารถชาร์จไฟให้กับสมาร์ทโฟนได้นะครับ สามารถชาร์จไฟให้กับอุปกรณ์เสริมอื่นๆ เช่น Huawei FreeBuds หรือว่าพวกเครื่องโกนหนวดไร้สาย แปรงสีฟันไร้สายก็สามารถชาร์จได้หมดเลยนะครับ วิธีการก็วางไว้แล้วก็เปิดโหมด Reverse Wireless Charge แล้วก็เอาของวางก็เท่านี้ก็สามารถชาร์จไฟได้แล้วนะครับสำหรับราคาของ HUAWEI P สามสิบ Pro เครื่องนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ มีโมเดลเดียวเลยก็คือ RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ตอนนี้เปิดให้ Pre-order อยู่นะครับ ถึงวันที่ แปด เมษายนนี้ แล้วก็รับของพร้อมกับขายหน้าร้านทั่วไปเนี่ยวันที่ สิบ เมษายนนะครับ ก็ซื้อไปเล่นสงกรานต์ได้เลย เพราะว่า พี สามสิบ Pro เนี่ยมันกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด ด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะผมแนะนำถ้าใครอยากได้ พี สามสิบ Pro จริงๆเนี่ยแนะนำให้ Pre-order นะครับ เพราะว่า Pre-order รอบนี้นะของแถมที่ได้จากการ Pre-order คุ้มจริงๆนะครับ Pre-order ภายในวันที่ แปด นะฮะ พี สามสิบ Pro ของแถมจะได้เป็น Huawei Watch จี ที ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ได้ประกันเพิ่มเป็น สอง ปีนะจากประกันปกติ หนึ่ง ปี เพิ่มให้เป็น สอง ปี แล้วก็ยังจะได้ประกันจอแตกนะครับ ภายใน สามสิบ วันหลังจากรับเครื่องไปเนี่ย สมมติว่าวันที่ สอง วันที่ สาม ทำเครื่องหล่น อุ๊บ จอแตกไปเคลมได้ฟรีเลยนะครับ หนึ่ง ครั้ง ก็ควร Pre-order เป็นอย่างยิ่งถ้าใครสนใจ พี สามสิบ Pro แล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่เกิดมาเพื่อการถ่ายรูปจริงๆนะครับ คืออย่างที่ HUAWEI เขาบอกแหละ นี่ไม่ใช่สมาร์ทโฟน นี่เป็น super camera สมาร์ทโฟนนะครับ มันถ่ายภาพได้ดีจริงๆ มันทำให้การใช้งานกล้องบนสมาร์ทโฟนเปลี่ยนไปนะครับ ใครจะไปคิดนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราพกสมาร์ทโฟนเครื่องเท่านี้นะฮะ แต่ว่าถ่ายรูปได้ในระยะที่แบบพอๆกับกล้องที่พกเลนส์ตัวประมาณนี้ อันนี้มันเลนส์ สิบเจ็ดสี่สิบ เองใช่ไหม ตัวนี้ได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรในแบบที่ใช้งานได้จริงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมว่ามันเป็น the best สำหรับการถ่ายภาพในช่วงปี สองพันสิบเก้า นี้เลยนะครับ สามารถไปกดซื้อกันได้เลยตามช่องทางต่างๆนะครับ ทั้ง HUAWEI Shop เอง ทั้ง Lazada Shopee เจ ดี Central รวมถึงทาง channel ต่างๆของทาง HUAWEI นะครับ ก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ แล้วก็รับเครื่องวันที่ สิบ ไปใช้งานการถ่ายสงกรานต์สวยๆสำหรับคลิปรีวิว HUAWEI P สามสิบ Pro ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน SPECPHONETV ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ เจอกัน บ๊ายบาย